งานใหญ่กำลังจะมาถึงครับ ประเทศไทยเตรียมพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมประจำปี สภาผู้ว่าการธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศที่กรุงเทพมหานครในเดือนตุลาคมปีหน้าครับ โดยวันนี้ท่านนายกแพทองธารเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการระดับชาติ เพื่อเตรียมการจัดการประชุมดังกล่าว คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยกว่า 18,000 คนจากเกือบ 200 ประเทศ ประกอบด้วยผู้นำระดับสูงด้านเศรษฐกิจ การเงินทั้งระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ว่าการธนาคารกลาง ท่านนายกย้ำว่านี่คือโอกาสสำคัญที่ไทย จะได้แสดงศักยภาพในการเป็นเจ้าภาพระดับโลก โดยเฉพาะด้านของความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ การเงินและการท่องเที่ยวของประเทศไทย แล้วก็ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงาน 4 ชุด เพื่อดูแลด้านสารัตถะพิธีการความปลอดภัยและการให้คำปรึกษา เพื่อให้การจัดงานเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ
ครั้งนี้ก็จะมีผู้เข้ามาประชุมประมาณ 18,000 คนจากทั่วโลกนะคะ ประเทศสมาชิกที่เดินทางเข้ามาประมาณ 200 ประเทศด้วยกันนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้นำระดับสำคัญสำคัญของแต่ละประเทศนั้นนะคะก็เราก็จะสามารถแสดงได้ว่าเราสามารถเป็น financial hub ได้นะคะ แล้วก็การใช้ AI ใช้ระบบดิจิทัลต่างๆ ที่สามารถนำมาประยุกต์ปรับใช้ในอีเวนต์นี้นะคะ
นอกจากการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยแล้ว ยังสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอีกด้วยครับ